สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอยวอลเลย์แน่นอนนะครับว่าหลังจากจบเกมที่ไทยเราพบกับเกาหลีใต้ แล้วก็ผลไม่เป็นไปอย่างที่ใครหลายๆคนคิดครับ เพราะว่าสาวไทยของเราพลาดท่าพ่ายให้กับเกาหลีใต้ไป 3-1 เซต ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมเกาหลีใต้จริงๆ หลังจากจบเกมก็มีอีกหนึ่งสาวที่ได้มีการโพสต์ลงโซเชียลของตัวเองทันที ซึ่งเชื่อได้เลยครับว่าวันนี้สาวๆของเราทุกคนก็คงจะเสียใจครับ ที่ไม่สามารถเอาชนะเกาหลีใต้มาได้ อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเธอได้มีการลงภาพนี้เอาไว้เลยครับ เป็นภาพที่เธอหันหลังแล้วก็ถือลูกวอลเลย์บอลดูได้เลยครับ ดูจากไหล่ของบุ๋มบิ๋มมีผ้าพันเต็มไปหมดเลย ซึ่งหลังจากบุ๋มบิ๋มลงภาพนี้แฟนๆกระหน่ำให้กำลังใจบุ๋มบิ๋มเลยครับ ลงภาพนี้ไปแค่ 10 นาที แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยก็แห่คอมเมนต์กว่า 300 คอมเมนต์เพื่อเป็นการให้กำลังใจ support ต่อไปสำหรับนักกีฬาทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราครับ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับสาวไทยแอดมินเชื่อได้เลยครับว่าทุกคนเต็มที่มากๆแล้วจริงๆ ซึ่งดูจากสถิติวันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเธอก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกแล้วทำ top score อีกแล้วครับ คนนี้แน่นอนจริงๆทำไป 17 แต้ม นอกจากนี้ก็มีวิภาวีทำไป 15 แต้ม หัตถยาวันนี้บอลเร็วถือว่าทำได้ดีเลยครับทำไป 11 แต้ม นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความรู้สึกล่าสุดของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ที่ได้มีการโพสต์ลงสื่อโซเชียลของตัวเอง แฟนๆ ก็ไปให้กำลังใจบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันได้ครับ เธอเต็มที่ทุกนัดจริงๆ แล้วก็ทำได้ดีตลอดเลยครับ สู้ๆนะครับสาวไทย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ นัดสนามที่ 2 มารอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ สู้ๆครับ เชื่อว่าสาวไทยของเราทำได้ครับ